กูอยู่ทั้งคนมึงกลัวแล้วกูไม่ให้มึงอายแล้ว พี่จะพาน้องสาวบิดแว่นแว่นแว่นบิดเต้นเต้นเต้นไอ้เจ้ามอเตอร์ไซค์พี่จะพาน้องสาวบิด120บิด150เอาให้น้องพอใจ
เอ้า กูก็นึกว่า อายเข้าเข้าใจไหมเดี๋ยวคนพลาดไปมา
ไม่ต้องอายหรอกมึงเชื่อกูเถอะ
มึงก็ หาทำนะเนี่ยอยู่ดีๆต้องมาแก้ผ้าแก้ผ่อนกลางป่ากลางเข้า
กูบังให้มึงทำไมกูรู้สึกตัวเองไม่ดีเลยวะ
อืม ไม่เป็นไรหรอก
ช่างมันเถอะ เดี๋ยวกูบังให้ นานทีมาพัทยาชื่นใจมาทะเลาะกับเขาพี่กูปวดหัวเลย
อะไรเนี่ย
ทะเลาะกับไอ้คน
นี่จะมีสักวันไหมเนี่ยที่มึงไม่ทะเลาะกับใครเขาเนี่ย
นี่ทะเลาะกับไอ้แขกนี่ขายโรตีนี่ไอ้บังนะ
ร้านตรงเนี้ยเหรอ
ไม่กูก็ถามมันดีๆว่าเฮ้ยมาอยู่เมืองไทยเป็นไงบ้างแม่งขิงกู
อะไรอ่ะ
มันถามว่านี่เปลือกกุ้งอีนี่เปลือกกุ้งคุณกินแล้วคุณทิ้งไหม กูก็บอกเอาเปลือกกุ้งมันก็ต้องทิ้งสิมันไม่มีประโยชน์ไอ้บังบอกว่าโอ้ยอีนี่ฉันไม่ทิ้งนะเปลือกกุ้งประเทศฉันนี่เอาเปลือกกุ้งเข้าเครื่องรีไซเคิลบดทำออกมาเป็นข้าวเกรียบกุ้งส่งขายประเทศไทย
โอ้
แม่งขิงกู
เอ้า
แล้วมันก็ถามกูอีกว่าและอีนี่มาฝรั่งที่คุณเคี้ยวแล้วว่าคุณทิ้งไหม
อืม
กูบอกทิ้งมันสกปรกมันบอกอีนี่ถ้าเป็นประเทศฉันนี่ไม่ทิ้งนะมาฝรั่งบ้านฉันเอาเข้าเครื่องรีไซเคิลบดออกมาทำเป็นถุงยางส่งขายประเทศไทย กูเริ่มมั่นใจแล้วสัตว์กูขิงกลับแม่งเลย
อืม
กูก็ถามว่าเอาแล้วถุงยางบ้านมึงใช้แล้วอะทิ้งไหมมันบอกอีก็ต้องทิ้งมันสกปรก กูบอกถ้าเป็นประเทศกูนี่ไม่ทิ้งหรอกถุงยางที่ใช้แล้วเอาเข้าเครื่องรีไซเคิลบดทำออกมาเป็นมาฝรั่งส่งขายอินเดีย
แล้ว
ไอ้สัตว์ไอ้เคี้ยวให้ฟันแตก
ดีมันไม่ต่อยมึงเขาน่ะ
มันไส้ยังไม่ขิงกูมึงดูที่นั่น
นี่
มันก็ทอดดีๆนั่นข้างๆก็
บังด้วยบัง
กูรู้แล้ว
เออข้างๆดูกล้องดูกล้องดีๆ
โอ้กูอยู่ทั้งคนมึงกลัวแล้วกูไม่ให้มึงอายแล้ว
เอา
พี่จะพาน้องสาวบิดแว่นแว่นแว่นบิดเต้นเต้นเต้นไอ้เจ้ามอเตอร์ไซค์พี่จะพาน้องสาวบิด120บิด150เอาให้น้องพอใจ
เอ้ากูก็นึกว่า
หายแล้วโยกใหญ่เลย
กูนึกว่ามึงบังกูอยู่ปะโท
กูชอบนานๆจะมาทีให้เขาเห็นเป็นไรแล้ว
แม่ได้ร้องเพลงโปรดกูซะด้วย มึงก็
กูชอบ
บังบังเลย
รู้แล้ว
เออ
เจ้าข้าเอ้ยความรักเข้าตา
แต่เนหาของเธอกลา
เสน่หา ใจ อาแค่ยิ้ม
เอาปะโท บัง เฮ้ย
มันมีเสียงด้วย
เสียงอะไรอะ
ฟังอยู่
บังดีๆมึงอย่าร้องเพลงนี่กูยิ่งชอบเต้นอยู่
ยอก
เดี๋ยวกูไม่ได้เปลี่ยนจะได้เนี่ย บังเลย
กูยังไม่ได้ร้อง หายไปก่อนเพลง
กูร้องในใจกูร้องในใจกู
เออ
อย่าเถอะมึงอย่าทำ
เฮ้ยไอ้ช้างตัวนี้ประหลาดเนาะ
อะไรอ่ะ
มีทั้งงวงหลังงวงหน้าเลย
แล้วมึงไปเห็นหัวหน้าที่ไหน
ไอ้งวงหน้าจะเล็กกว่างวงหลังหน่อยนึง
เฮ้ย ให้ดูดีๆ
เออนั่นแหละ อายไหม
หืม
อาย
อะไรอะไรลูก
ไม่อาย
มีใครที่ไหนแล้วมึงบังให้กูอยู่ใช่ไหม
เออกูบังให้มึงอยู่ หายลูกกูยังใส่กางเกงดีกว่ามึงอีก ใส่หวานก็เมียกูอีกมึง
ไม่รู้
ใส่เสื้อด้วย
นี่แล้วใส่ถูกไหมเนี่ย
ใส่ เป๊ะเป๊ะดิใส่ถูกแล้ว
เอา
ไว้กิ้งหน้านั่งว่ะ
อืม
มีชิงช้าสวรรค์ด้วย
เออเดี๋ยวค่อยไปเล่น
มึงดูมันโยกเลยนะเสี่ยวดิจังเลยเนาะ
เออ
หน้าเลยตาทุกจะมาคุณขอให้หมุนได้รอบหนึ่ง
เออ
จะเสี่ยวกว่านี้อีก ไผ่ทั้งหมุนเป็นวงกลมมึงเชื่อกูเหอะ
ไวกิ้งแล้วเหรอ
มึงรู้ป่ะทำไมไวกิ้งหมุนแค่นี้
เออทำไมอ่ะ
อ่ะมึงรู้ป่ะกูถามมึงทำไมเพราะอะไรถึงหมุนแค่นี้
ก็มันเป็นเครื่องเล่นแบบเรือไง
ไม่ใช่
แล้วไง
ถ้าหมุนอย่างนี้จะไปชนเจ้าแม่กวนอิม มัน
ไม่ชนนี่เขาตั้งไม่ตรงกันมึงก็ โอ๊ย
หลุด
แม่มึงเนี่ยนะ
ขอโทษขอสมาภัย ใจไม่ดี
ไอ้เจ้าแม่ตกกระบาลเนี่ย
อะไร
เอา
ทำไมไม่คิดจะทำอะไรก็เลยเลย
แล้วมึงตะโกนอะไรเนี่ย
ก็มานั่งมองมึงก็กูตาเป็นมันเยอะ
เออ
อย่างก็จะดูไส้ลิเกมันกับพริบตากันเลย
มึงมีคนดูก็ดีแล้วมึงก็
แม่ แม่ชุดเรื่องเนี้ยนั่งหน้ากันสองคนนะผมไหว้นะแม่นะ
ทำไม
เวลาดูสอนรามกับผมเล่นนะช่วยกระพริบตาหน่อย
ทำไมอ่ะ
ผมจะได้รู้ว่าแม่มีชีวิตอยู่
เออ
แม่นั่งเนี้ย
เขาชอบด้วยชอบเออเขาก็จ้องไงให้กระพริบตา
ตาค้าง
เออเออเออเฮ้ยไอ้ทิ้ง
ฮะ
นะ
ใส่หัวดิ
ฮะ
ใส่หัว ใส่หัว ใส่หัว
นี่กูก็ใส่หัวเนี่ย
ที่ผ่านนะมันใส่หัวกูบอกให้ใส่หัว ครอบหัว
อ๋อ
ครอบหัวซื่อจริงๆ เออจะใส่พุ่มไป มึงใส่ถูกปะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันเพิ่งเคยได้เนี่ย ใช่ไหมเนี่ย
ไอ้ทอ ดูมีสง่าราศี โอ้โห
ใช่ไหม
สุดยอดสุดยอด
เฮ้ย